ก่อนที่เราจะเริ่มเกมลับสมองหัวหน้า
หนูรู้
โอก็อีก
ห้อง หัวหน้าห้องทำความเคารพ
หนูรู้ ทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค teacher จะส่งลิงก์เข้าไปให้ทางไลน์นักเรียน ไปกลับไปที่หน้าไลน์เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องออกจากซูมนะ อ่า ให้กลับไปที่หน้าไลน์เลย รอลิงก์จาก teacher นะคะ รอลิงก์จาก teacher
รออยู่ค่ะเชอร์
ครับ
Teacher teacher ครับ
จะเปิด
teacher ครับ
ครับ
รอ
ยากไหมครับ
อ่าไม่ค่อยยาก
โหลดแอปซูม
ไม่ค่อยยาก
เอ๊ะ
อ่า teacher ส่งลิงก์เข้าไปแล้ว teacher ส่งลิงก์เข้าไปแล้ว
เจอรหัส ตรงนี้
ทำ ทำตามที่ teacher สอนก็ กด Kahoot และใส่รหัสเจ็ดหลัก รหัสเจ็ดหลักก็คือเก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
หนูกำลังจะจดรหัสอยู่
หนูก๊อปในไลน์ได้ก๊อปในไลน์ได้ก๊อปปี้ไลน์ ก๊อปรหัส
นะ
มาแล้วก็ไป
เปิดเข้าไปก่อนน้องทำได้
อ่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามานะอ่ะกัจจางกัจจางเข้ามาแล้วคนแรกอุ้ยสงสัยวันนี้กัจจางจะต้องการชนะคุณอานนท์ให้ได้
หนึ่ง
เลยนะคะอ่ะน้องโฟนเข้ามาแล้วน้องโฟนค่ะ
เจอ รหัสอะไรเหรอเชอร์หนูลืมแล้ว
Teacher ครับ
แปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์อ่ะภูมิ เข้ามาแล้ว
กำลังจะเข้า
มาแล้วน้องแอ
แป๊บนึงนะเปิด
ล นะคะ น้องอีมน้องวินอ่าระหว่างที่นักเรียนรอเพื่อนให้นักเรียนอยู่หน้าเขา
เจ็ด
Teacher ครับ
เจ็ดสี่
นินจาว่า
เจ็ดศูนย์เนาะ
Teacher
ขอรหัส
ทำไมไม่มีชื่อหนูเลยอ่ะ
ไปชื่อใช่ไหม
หนูตั้งชื่อว่าอะไร
เชื่อรหัส
นินจา
ยังไม่เลยค่ะนินจายังไม่
อืม
เชื่อทำไมมันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ไม่เป็นไร เข้าไม่ได้ไม่เป็นไร ให้หนูกลับมาที่หน้าซูมเหมือนเดิม
ก็ยังไงอ่ะ
นักเรียนคนไหนเข้าไม่ได้ให้กลับมาที่หน้าซูมเหมือนเดิม
เข้ายังไงอ่ะ
เจ้า
Teacher มีชื่อผมยังอ่ะ
ไม่ไม่เรา
ตอนนี้น้องโมโค น้องอ้อมนะคะ เข้ามาน้องวินเข้ามาแล้ว มีใครจะเข้ามาอีกไหมจะจะเริ่มเกมแล้วเอาโบนัสเข้ามาแล้วโบนัสค่ะ นักเรียนคนไหนที่ เข้าไม่ได้
ขอรหัสหน่อยค่ะ
เก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
หนูยังไม่ได้เข้า
น้อง
teacher
ไม่เป็นไรนินจานินจาไม่เป็นไร
หนูได้ชื่อ ว่าน้องโมโค
ไม่เป็นไร เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกนะ
แต่หนูเหรอ
โอเค
น้องกดเข้าไปแล้ว น้อง น้องจดแล้ว น้องจดแล้ว
โอเค
อยากเดินโดน
ใช่
อ่า teacher จะเริ่มแล้วนะคะ
ก็เป็น
Student are you
บี Yes.
โอเค
Yes, I do.
นักเรียนคนไหนที่เข้าไม่ได้ให้กลับมาที่หน้าซูมและเล่นพร้อมเพื่อน ส่วนนักเรียนคนไหนที่เข้า
ว่า
Kahoot แล้วให้อยู่หน้า
เด็ก
Kahoot ตั้งใจฟังคำถามและรีบตอบ คนไหนที่หนึ่งคนนั้นชนะ โอเค First of all, it's time to do a best. Let's go. อ่าเรามาดูคำถามกันนะคะ อะไรเอ่ย True or false เมื่อเราขับรถยนต์เรียกว่าพลังงานไฟฟ้าจริงหรือเท็จคะ ตอบข้อไหน นักเรียนที่อยู่หน้าซูมตอบข้อไหนคะ True or false สีอะไร
มัน
น้ำเงินหรือแดงจ้า น้ำเงินหรือแดงนินจา อ่า ตอบ false นะคะ ตอบ false อ่า ตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือน้องวินค่ะ น้องวิน น้องวินอันดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องวินอันดับหนึ่งนะ number two ต่อกันเลย
อืม
Energy Energy แปลว่าพลังงานจริงหรือเท็จนินจาตอบข้อไหนคะลูก True or false ตอบ true นะคะ ตอบ true อ่า ตอบ true เรามาดูกันค่ะ น้องวินอันดับหนึ่งอยู่นะคะ น้องวิน น้องวินอันดับหนึ่งอยู่นะคะ น้องกาอันดับสองนินจาอันดับสามนินจาอันดับสี่เอ้านินจามาแรงมากเลยกัจจันอันดับสี่และน้องคนอันดับห้าเอาไปคำถามต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้เรียกว่าอะไร เอ๊ไดนาโมไดนาไม่โมหรือไดนาโมหรือไดนาโมมากอ่าข้อไหนคะ สีอะไรเอ่ย สีแดงนะคะได
สี แดง
แดง
สีแดง
อริสราสีอะไรลูก
สีแดง
สีแดงนะคะ อ่า อันดับหนึ่งน้องอันดับหนึ่งน้องอันดับสองอีมอันดับสามน้องโมโคอันดับสี่และคนอันดับห้าภูมินภูมินตอนนี้หนูอยู่ไหน หนูต้องทันต้องให้ชนะน้องการให้ได้นะคะ
อยู่อันดับหก
อ๋ออันดับหกใช่ไหมอ่ะโอเค last คำถามข้อสุดท้าย จะต้องตอบเร็ว ตอบให้ไว You ready? Let's go. บุคคลนี้คือใครคะหนึ่งอนันต์อันว่า ไมเคิลฟาราเดย์ ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลฟาราเดย์ค่ะ
หรือหลุยอ่า
ไมเคิลฟาราเดย์
คนนี้คือใคร คนนี้ teacher สอนไปแล้วเมื่อวานวิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าเอ่ย
จำได้
ตอบอะไรคะไออาบี
ไมเคิล ฟาราเดย์
ไมเคิลฟาราเดย์ good อ่าเรามาดูกันใครได้ที่สาม น้อง สองและอันดับหนึ่งก็ คือ แทนแทนแทนน้อง
จริง
เล่น เก่งมากอ่า โอเค อ่ากลับมาที่หน้าซูมค่ะ กลับมาที่ กลับมาที่หน้าซูม นินจาสนุกไหม นินจาสนุก นินจาเป็นไร เดี๋ยวนินจาเป็นไร นินจาเป็นไรร้องไห้
หนูอยากวาดด้วย
Teacher คะหนูรู้แล้วค่ะว่ามันเล่นยังไงค่ะ
อ๋อโอเค รู้แล้วใช่ไหมครั้งหน้าเราเล่นกันใหม่นะคะ
ค่ะ
อ่ะทุกคนปิดไมค์ก่อน
ต้องเข้าหน้าจอค้างเอาไว้ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
Teacher ต้องกด
ใช่ใช่ อ่ะให้ทุกคนปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน นินจาตอบ teacher หนูเป็นอะไร
แม่ไปข้างนอกมาค่ะ
ไม่เป็นไร อืม
เป็นอะไร
หนู หนูก็ไม่ได้อ่ะ
นะ แต่หนูไม่ต้องร้องไห้
ไม่ถึง
หนูไม่ต้องร้องไห้ หนูต้องใจเย็นๆ มันคือเกม แพ้ชนะ นะลูกนะ มันคือเกม ต้องเข้าใจแบบนี้ หนูไม่ต้องร้องไห้ หนูเป็นเด็กเข้มแข็ง ใช่ไหมคะเพื่อนๆนินจาเป็นเด็กเข้มแข็งไหมคะ อ่า โอเคอ่ะนินจา
ใช่
don't cry don't cry นะคะ เพื่อนๆให้กำลังใจนินจาคราวหน้านินจาก็ต้องเล่นได้ใช่ไหมลูก
หลายรอบ
อ่า โอเคนินจาชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วนินจาชูสองนิ้ว โอเค อ่า don't cry don't cry เมื่อสักครู่นี้เกมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ถูกใช่ไหม
สนุกครับ
อ่ะแต่หนูฟัง teacher นะ
ที่หนูไม่เล่น
ฟัง
แต่ว่าหนู
เลยอ่ะ
teacher
ตอบผี
อ่ะหนูฟัง teacher listen me look at me
หนูก็นึกว่าใช่ข้อแรกอะ
เราเล่นเกม อ่ะฟัง teacher ก่อน ฟัง teacher หนูเล่นเกม เป็นเกมแบบใหม่ ฉะนั้นแล้วบางคนจะเข้าเป็น บางคนจะเข้าไม่เป็น หนูไม่ต้อง don't worry ให้หนูฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะเล่นได้เอง นะลูกนะ มันเป็นเกมใหม่ที่ teacher หามาให้หนูเล่น เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน อย่าเครียด ลับสมองคือความเพลิดเพลินนะลูก เมื่อวานธนวินเล่นไม่ได้ วันนี้ธนวินเล่นได้ เพราะธนวินเกิดอะไรคะ ฝึกฝน ใช่ไหมลูก การร้องไห้ไม่ใช่การแก้ปัญหา การฝึกฝนต่างหาก หรือการขวนขวายคือการแก้ปัญหา หนูฟังคำสอนของ teacher ไว้นะคะนะอ่าโอเค เราก็ได้เล่นเกมอย่างสนุกกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนินจาโอเคนินจาโอเค yes good job อ่ะปิดไมค์
เล่วีออน
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์เลยเอาปิดไมค์ค่ะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะครูมินขึ้นหน้าจอไหมขึ้นแล้วพยักหน้าหนึ่งที
ขึ้นหน้าจอครับ
โอเคครับนินจาขึ้นไหมลูก โอเค
คืนขัง
ครับอ่ะวันนี้นักเรียนตั้งใจเรียนนะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอ่ะนินจาเปิดไมค์และอ่านค่ะ
การทำงานของเรื่องการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
เก่งมากนะคะ การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองนะคะอ่าต่อมาเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ นักเรียนเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ พลังงานที่ใช้กันตามบ้านเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับอันนี้เป็นทบทวนความรู้ที่ teacher สอนไปแล้วเมื่อวานทางคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งการไฟฟ้าผลิตขึ้นโดยใช้กำเนิดไฟฟ้าที่เรียกว่าอะไรคะ ไดนาโมอ่ะก่อนนะ
ใจ
ไดนาโม นะคะ อ่าทักษะออน ทักษะออนอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
ไดนาโม
ไดนาโม นะคะ เรียกว่าไดนาโมนะคะ อ่ะไปอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะลูก โดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำของทางแม่เหล็กไฟฟ้านะคะทบทวนความรู้จากของเมื่อวานนะคะไมเคิลฟาราเดย์ นะคะไมเคิลฟาราเดย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ เป็นผู้ค้นพบหลักการเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะคะจากการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กผ่านขดลวดนะคะไมเคิลฟาราเดย์นะคะ ตามชื่อนี้ไว้ออกสอบนะ อ่ะเรามารับชมวิดีโอกระแสไฟฟ้าจากไดนาโมกันเลยค่ะ
ถึงเรื่องกระแสไฟฟ้าจากไดนาโมครับ ไดนาโมคำนี้อาจมีเพื่อนๆบางคนคงเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่อาจไม่รู้ว่าไดนาโมคืออะไร และคงมีหลายคนที่ไม่เคยได้ยิน แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ไดนาโมเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ ขดลวดที่พันอยู่รอบแกน เรียกว่าอาร์เมเจอร์ แม่เหล็กสองแท่งหันขั้วต่างกันเข้าหากัน เพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็ก โดยจะมีเส้นแรงแม่เหล็กพุ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ และบริเวณขั้วจะมีความเข้มของสนามแม่เหล็กมากกว่าบริเวณอื่นๆ
อุปกรณ์ข้างหน้าที่ เห็นอยู่กันตรงนี้นะครับมันคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับหรือว่าไดนาโมนั่นเองเนาะ
อ่ะนักเรียนดูนะคะเครื่องนี้ไดนาโมนักเรียนตั้งใจดูนะออกออกสอบด้วยนะคะ
ถึงเรื่องครับสำคัญสนามแม่ได้กว่า
ฟ้าอย่างง่ายนะครับหรือว่าไดนาโมนั่นเองเนาะ ดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อ่าอุปกรณ์หลักๆมันจะมีเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับมีทั้งขั้ว N ที่เป็นขั้วเหนือนะครับแล้วก็ S ที่เป็นขั้วใต้เนาะแล้วก็มีแกนกลางตรงนี้นะครับแกนหมุนตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดทองแดงนะครับสามารถหมุนสลับผลักไปผลักมานะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเห็นไหมครับก็จะมี ก้านนะครับ เวลามันหมุนนะครับมันก็จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาที่หลอดไฟนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบ นะครับ วิธีใช้เครื่องอุปกรณ์ตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะมีจานหมุนตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะใส่ จานหมุนของเราตรงนี้นะครับ
เรามาดูนะว่าเขาจะหมุนแล้วจะเกิดไฟฟ้าหรือเปล่า
พอประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าการทดลองใช้อุปกรณ์นี้ง่ายๆก็คือใช้มือหมุนนะครับเพื่อจะให้จานตรงนี้มันหมุนนะครับเปลี่ยนพลังงานกลตรงนี้เขาเรียกว่าพลังงานกลนะครับตรงที่เราใช้มือหมุนเนี่ย เห็นไหมหมุนไปเรื่อยๆพอพลังงานกลมันหมุนทำให้ขดลวดทองแดงตรงนี้นะครับมันหมุนสลับขั้วไประหว่างแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วใต้เกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็มีกระแสไฟฟ้านะครับไหลมาดูซิว่าหลอดไฟจะสว่างไหมเอ่ย
อ่านักเรียนเห็นไหมคะว่าเกิดไฟขึ้นมา ดูอีกครั้งนะคะ สิมีไฟเกิดขึ้นไหมเอ่ยอ่าเมื่อเราหมุนปุ๊บไฟก็เกิดขึ้นมาค่ะ
ทำไม อันหนึ่ง อันนี้
โอเคเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รับชมอ่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่ แปดสิบสอง ด้วยความเร็วเลยค่ะ หนังสือวิทยาศาสตร์เปิดเป็น แปดสิบสอง ด้วยความรวดเร็ว อ่านักเรียนคนที่เปิดแล้วนักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้ คือขดลวดที่พันรอบแกนนะคะ ขดลวดที่พันรอบแกน อยู่ตรง นะ ส่วนคันหมุน คันหมุนก็คือ ตรงนี้ที่ในวิดีโอนะคะที่จับคันหมุนนะคะเขาเรียกว่าคันหมุน แม่เหล็กนะคะแม่เหล็กอันนี้คือ แม่เหล็กนะคะอันนี้คือแม่เหล็ก แม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้ และอันนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าที่ได้ก็จะออกมาตรงนี้นะคะ เอามาอีกครั้งนึงนะ นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้าแปดสิบสองเรียบร้อยดูในหนังสือนะคะ ชนะการหนูไม่ขีดของ teacher ลูก อ่ะโอเคนักเรียนดูนะคะตรงนี้ที่เป็นลูกศรนักเรียนเห็นไหม เขาเรียกว่าขดลวดพันรอบแกน ขดลวดพันรอบแกน นะคะ จากนั้นคันหมุนที่เขาหมุนในคลิปวิดีโอ อันนี้เขาเรียกว่าคันหมุนนะคะ และแม่เหล็ก อันนี้เขาเรียกว่าแม่เหล็กนะคะแม่เหล็ก และเมื่อเรานำขดลวดพันรอบแกนแม่เหล็กแล้วเราก็หมุนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมาอยู่ตรงนี้
ไฟฟ้า
นะคะ ไดนาโมทำงานอย่างไรคะนักเรียนไดนาโมผลิตจากแสงไฟฟ้าได้ โดย หมุนขดลวดให้ตัดสนามกับแม่เหล็กเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น นะคะ อ่านักเรียนเปิดไปหน้าที่แปดสิบสองแล้วใช่ไหมเอ่ย นักเรียนเปิดหน้าที่แปดสิบสองแล้วใช่ไหมเอ่ยนักเรียนนำปากกาไฮไลท์หรือดินสอขีดของ teacher นะคะ นอกจากแรงดันไอน้ำแล้วมนุษย์ยังใช้แหล่งงานพลังงานการหมุนกังหัน
เล่มที่เท่าไหร่คะ
กำเนิดไฟฟ้าได้อีก teacher บอกว่าหน้าที่แปดสิบสองค่ะลูก
ค่ะ
โอเค อ่ะ นักเรียนไฮไลท์นะคะหน้าที่แปดสิบสองนอกจากแรงดันไอน้ำ มนุษย์ยังใช้แหล่งพลังงานใดในการหมุนกังหันเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้อีกคะ เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด อ่ะเชื้อเพลิงฟอสซิลที่เชอร์เคยสอนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะคะมนุษย์จึงใช้พลังงานน้ำพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ มาใช้ในการผลิตไฟฟ้าเช่น เดียวกัน นะคะอักขีดด้วยนะคะเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นพลังงานที่มีอย่างจำกัด เชื้อเพลิงฟอสซิลที่เชอร์เคยสอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมนุษย์จึงใช้พลังงานน้ำพลังงาน ลม นะคะและพลังงานแสงอาทิตย์ มาใช้ในการ ผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยเช่นกันอ่าโอเค บทสรุปนะคะนักเรียนไดนาโมมีอยู่ อ่ามีส่วนประกอบอยู่สองส่วนก็คือ ขดลวดที่พันอยู่รอบแกนและแม่เหล็กสองแท่ง ไดนาโมมีส่วนประกอบ สองส่วนก็คือ ขดลวดที่พันอยู่รอบแกนและแม่เหล็กสองแท่ง ที่หันขั้วต่างกันเข้าหากัน ไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยการหมุนขดลวดเพื่อเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้า นะคะ อ่า เอาใหม่นะที่ชอบสรุปใหม่นะคะ นักเรียนตั้งใจฟัง ไดนาโมมีส่วนประกอบส่วนก็คือ ขดลวดที่พันอยู่รอบแกนและแม่เหล็กสองแท่ง ที่หันขั้วต่างกันเข้ากัน ไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้าได้โดยจากการหมุน คลิปวิดีโอที่ teacher ให้หนูดูนะคะเขาจะหมุน ขดลวดเพื่อทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านะ อ่า มุกมาดามุกมาดา อ่านที่ teacher ขีดลูก มุกมาดาเปิดไมค์ค่ะ อ่าอ่านลูก ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้
นายโม
โอเค โอเค อ่า สิรินทา สิรินทาอันนี้อ่านว่าอะไร
กระแสไฟฟ้าค่ะ
เก่งมาก อายาวี อายาวี อันนี้อ่านว่าอะไร
ขดลวดค่ะ
เก่งมากค่ะอลิสราลอยสวาย อลิสราลอยสวายอ่านว่าอะไร ไม่อยู่อ่ะธนพัฒน์อ่านว่าอะไรลูกคำนี้ แม่ แม่เหล็ก
เหล็กสองแท่ง
แม่เหล็กสองแท่งอ่ะโอเคเดี๋ยวเวลาอีกเก้านาทีนะคะ teacher จะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะนักเรียนทำใบงาน
ใบงานอะไรคะ teacher
สักครู่นะ teacher จะเปิดให้ดู
ไป มากระทืบบ้าน
อ่ะนักเรียนดูใบงาน ใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล นะคะ เด็กหญิง อ่า พัชชา นามสกุล ส่งแสง อ่าส่งแสง สมมุตินะปสามทับ เก้าเลขที่ ร้อยเก้าเก้าสมมุตินะ เขียนชื่อ
เชื่อมือป
นามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเลือกส่วนประกอบของไดนาโมเติมในช่องว่าง เปมิกา เปมิกา อ่านคำชี้แจงสิคะ เปมิกาอ่านคำชี้แจงสิคะ
ให้นักเรียนเลือก
ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบของไดนาโม เติมลงในช่องว่าง
อ่า เก่งมาก เก่งมาก ให้นักเรียนนะคะ เลือกส่วนประกอบของไดนาโมเติมลงในช่องว่าง นักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือไดนาโม นักเรียนเห็นไหมลูก อันนี้คือไดนาโม สีฟ้านักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือไดนาโม นะคะ ให้นักเรียนเลือก เลือกในช่องสีฟ้านี้มาเติม ยกตัวอย่างเช่นที่ teacher สอนไป ลูกศรตรงนี้ที่ชี้มา คืออะไรคะ ขดลวดพันรอบแกน
ขด ลวด ขดลวดพันรอบ
อ่า และมีคำตอบอีกสามข้อที่นักเรียนจะต้องทำ
ง่ายมาก
คิดว่า ลูกศรตรงนี้ชี้ไปควรตอบไหนให้นักเรียนลากลงมาตอบ จากนั้น
ค่ะ
กด finish check my answer นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งเข้ามาทางไลน์ ที่สำคัญเลขที่หนูต้องใส่ ถ้าหนูไม่ใส่เลขที่หนูจะไม่ได้คะแนนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่อา teacher ให้เวลาหนูไปทำใบงานและเดี๋ยวเรียนต่อวิชาภาษาอังกฤษ โอเค Goodbye ธนวีทำความเคารพค่ะ
Yes.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณครับ
โอเค Goodbye นินจา บ๊ายบายทุกคนบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ พี่ว่าไงลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ